คำว่าเข้าใจในภาษาจีนนี่มีหลายคำมากเลยนะคะ แต่ละคำก็จะใช้กับบางเรื่องนะคะ เข้าใจตัวนี้หมายถึงเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ理解แต่อย่างเช่นอะไรนะเข้าใจสภาพจิตใจของคุณนะคะ理解你的心情นะคะ心情ก็คือสภาพจิตใจหรืออารมณ์นะคะเนียวเจก็เข้าใจนะเข้าใจเกี่ยวกับสภาพการนะคะ เข้าใจแบบคร่าวๆอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับประเทศจีนเข้าเข้าใจเกี่ยวกับ วัฒนธรรมจีนนะคะ มีอะไรหรือเข้าใจว่าเขาเป็นใครนะคะ มีสถานภาพอะไรอย่างนี้นะคะอ่า ใช้เหลียวเจียอย่างเช่นนะเออเขาเข้าใจวัฒนธรรมจีนอย่างดี他很了解中国文化他很了解中国文化นะอ่า文化ก็คือวัฒนธรรมนะคะ明白เข้าใจ นะอย่างเช่นเข้าใจอะไรเรื่องราวเหตุผลนะคะใช้บ่อยนะเวลาแบบ อ่า ใครพูดอะไรมานะเรื่องราวอะไรของเขาเนี่ย นะคะแล้วเราเข้าใจนะเราก็บอกเราก็พูดว่ามิงไป อย่างเช่นอ่าอะไรบ้างนะ เข้าใจความหมายของคำนี้明白这个词的意思明白这个词的意思นะ意思ก็คือความหมายนะ อ่า词ก็คือคำนะ词คำนะเจอนี้เห็นไหมลักษณนามของคำก็คือเกอนะคะลักษณนามเนี่ยนะคะจะวางไว้วางอยู่ตรงกลางนะคะอันนี้แปลว่าของ这个词的意思ความหมายของคำนี้ภาษาจีนนะคะให้เป็นภาษาไทยแล้วต้องไปจากหลังมานะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคุณทำแบบนี้อันนี้ก็ใช้มิงไป นะคะอ่ะ อันนี้เขียนผิดนะ我我不明白你为什么这么做นะคะ อ่ะ我不明白你为什么这么做นะ อ่าเห็นไหมก็คือใช้มิงไปกับเรื่องแบบนี้ว่าฉันอ่าผมไม่เข้าใจนะไม่ไม่เข้าใจเหตุผลนะว่าทำไมคุณทำแบบนี้นะ为什么ก็คือทำไมนะเพราะอะไร นะ这么ก็คืออย่างนี้แบบนี้นะคะอ่าจั่วทำนะเห็นไหมอันนี้ก็เจอมาจั่วทำแบบนี้นะคะอันนี้นะคะเราก็อาจจะเคยได้ยินนะนะตรงนะคะ อ่ะตรงตัวนี้ก็คือเข้าใจนะหรือรู้เรื่อง หมายถึงฟังรู้เรื่องอย่างนี้นะคะ ส่วนมากใช้กับเรื่องของ การที่บอกว่าฟังไม่เข้าใจนะคะก็คือแปลว่าฟังไม่รู้เรื่องนั่นเองนะอ่ะฟังไม่เข้าใจเนี่ย เราก็ใช้อะไรทิ้งผู้ตรงนะคะ อ่าทิ้งผู้ตรง เราจะจะไปใช้อ่า ตัวอื่นไม่ได้นะคะเราจะใช้ กับเรื่องของการฟังไม่เข้าใจเนี่ยนะคะอ่า ได้แต่ทิ้งผู้ตรง หรือ懂ใช้กับเรื่องเข้าใจเรื่องราวนะ懂事นะคะ懂事เข้าใจเรื่องราว ถ้าถ้าเด็กนะ ถ้าเด็กใช่ไหมบอกเด็กไม่รู้เรื่องราวแล้วก็บอกว่าอะไรอ่า孩子นะอ่า孩不懂事ก็คือยังไม่เข้าใจเรื่องราวยังเป็นเด็กอยู่นะคะ